นี่คือดินดาน ดินซึ่งทนงตนว่ามีความแข็งแกร่งที่สุด ดินดานได้ท้าทายต้นไม้ว่า หากสามารถหยั่งรากในพื้นที่ของดินดานได้ มันจะยอมตกเป็นทาสรับใช้ตลอดไป ต้นไม้รับคำท้า แต่แล้วด้วยชั้นดินที่แข็งและแน่นหนา ทำให้ไม่สามารถชอนไชรากลงไปในดินดานได้ ต้นไม้ล้มตายเพราะขาดน้ำและธาตุอาหาร ดินดานยิ่งได้ใจ จนกระทั่งมันได้พบกับต้นหญ้าต้นหนึ่ง คราวนี้ต้นหญ้ากลับเป็นฝ่ายท้าทาย ดินดานหัวเราะอย่างเย้ยหยัน และรับคำท้าโดยไม่เอะใจสักนิดว่า ต้นหญ้าต้นนี้มีชื่อว่า หญ้าแฝก หญ้าแฝกเป็นพืชที่มีรากยาวและลึก แตกแขนงเป็นฝอยประสานกันเหมือนร่างแห สามารถชอนไชลงไปในเนื้อดินได้ดี แม้จะเป็นดินที่มีการอัดตัวของเนื้อดินอย่างแน่นหนา และด้วยความมหัศจรรย์ของหญ้าแฝกนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้ใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ เช่น การเจาะสลายดินดาน เพื่อให้เนื้อดินแตกร่วนซุย เหมาะแก่การปลูกพืช การปลูกหญ้าแฝกเป็นแถว ขวางทางลาดชัน เพื่อชะลอความเร็วของน้ำที่ไหลบ่า ทำให้น้ำซึมลงสู่ดินชั้นล่างได้มากขึ้น ดินจึงมีความชุ่มชื้น มาถึงตอนนี้กว่าที่ดินดานจะรู้ว่าหญ้าแฝกเป็นใคร ก็สายไปแล้ว หญ้าแฝกได้แปรเปลี่ยนดินดานให้กลายเป็นดินดี เพื่อให้เหล่าต้นไม้ได้เข้ามาอยู่อาศัย และเจริญเติบโตบนพื้นดินแห่งนี้สืบไป